สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอามาชมเจ้าส้มลายกันหน่อย เมื่อวานเปลี่ยนซีลปากกระบอกอาร์มครับ โอ้แรงกว่าเดิมด้วยนี่ อู้ เร็วกว่าเดิมครับ อี เกี่ยวไหม <laughs> มันเกี่ยวไหมครับทุกท่าน ไม่น่าจะรั่วครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว แจ๋วไปเลยครับ โห สุดจัด วันนี้เจาะไส้กลางก่อนครับ ก็เอาระดับความลึกอยู่ที่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับระดับนี้เลย กำลังสวยเลยครับ เอาแค่นี้นะครับ ให้อาจารย์ชูเอาบริเวณนี้ไปก่อน ถึงดินแข็งพอดีครับ จะทำเป็นสองพักครับผม ดูอ่ะ เหมือนมันแรงกว่าเดิมนะ เสียงเครื่องก็นิ่มกว่าเดิมด้วยครับ เยอะ ดูอย่างนี้เปลี่ยนตั้งนานแล้วซีลปากกระบอกนี่ <laughs> โอ้ เฮ้ยเสียงนั้นไอเสียงที่มันหอนหอนมันหายเลยดิ มันได้ยินเบากว่าเดิมไหม ฟังดูอ่ะ เนี่ย มันเงียบกว่าเดิมดิ โอ้โห ตักเต็มเร็วกว่าเดิมครับแป๊บเดียวครับ เข้าเดียวปล่อยเข้าเดียวปล่อย เดี๋ยวไปถามอาจารย์ชูก่อน ชู เหมือนเสียงปั๊มมันหายเด้ เนาะ ฮะ
มันหาย
หายไหม มันไม่หอนแรงอ่ะ เออ มันเกี่ยวกับนั้นอยู่ป่ะ <laughs> ฮะ บ่ โอ้ เสียงหายเลยอ่ะ ขนาดนี้แหละพอดีแล้วนี่ เหมือนจะแรงกว่าเดิมอ่ะ ฮะ <laughs> น่าจะตัดมาถึงนี่เลย ตัดมาถึงนี่เลยครับ นี่ จะเน้นเอา ไส้กลางออกให้หมดครับไส้กลางตรงนี้ เอาไส้กลางออกให้หมด ข้างๆก็ เกานิดหน่อยครับแล้วก็แต่งเลยครับ แต่ง slope คันสระเลย หวังว่าวันนี้ฝนอย่าเพิ่งมาอีกนะ ขอตักเต็มที่สักวันหน่อยครับ ดูทาง แน่นเปี้ยเลย พาไปชมรถป่าเนตรหน่อย มาแต่ละวันไม่ซ้ำคันเลย โอ้ ตายสิ ฮะ เสียงอะไร เสียงอะไร อ๋อ โอ้ป่าเนตรมาแต่ละวันไม่ไม่ซ้ำกันเลยเนาะ
ไม่ทำอะไร
รถรถอะ รถเยอะแท้
เดี๋ยวเราติดดูเนาะเดี๋ยวจะเก็บไว้ในโกดังเนาะ
โอ้ ดูวันนี้มาสีประตู ป่าเนตรนี่ไม่ธรรมดา ใส่หกแฉก แม็ก โอ้สวยดี
สนใจในจัดสักวงเหรอ
โปรเทค
เอาตัวใหม่เลย
ฮะ
จัดสักคันเลยเอาตัวใหม่
ตัวใหม่แบบไหน
นี่แหละโควินเลยใช้งานบ่อเนาะ
โอ้
ไว้
โฟวินเลยบ่
ยกสูงไม่อย่ามาทำอย่างนี้ <laughs> ทำยกสูงครับสวยๆเลยแต่ง
นี่ซื้อมาไว้วิ่งอะไรนี่
ก็ขับเล่นของเขาเนี่ย
ไว้ขับเล่นบ่ โอ้
เอาไว้ขับไปทำงาน
โฟวิน
โฟวิน
เอาลองไป test ดูข้างล่างบนหน่อยได้ไหม
โอ้มันไม่มีดอก
ลื่นๆอ่ะ
โอ้หลอกอย่างนี้ลื่นมากเลยเนี่ย ปิดเลยเนี่ย
ลื่นล้อ หน้ากว้างซะด้วย
ยังเจ้าของมันยังไม่เคยลองเลยนะ
นี่
ซื้อมายังไม่เคยลองใส่เกียร์โฟวินเลย
โอ้
บอกโอ้ยซื้อรถมา
นี่ลอง burn ยางให้ดูหน่อย
เนาะ
โอ้ย burn ไม่เป็นเกียร์ออโต้ไป burn เลย
อ๋อโต้บ่
ออโต้
ฟิล์มดำปีเลย โอ้ เทือเทพเจเลย โอ้ ตายเลย เฮ้ยลูกพี่มาแบบ ขับนิ่มขนาดเลย เกียร์หนึ่งคาน้ำเนิบเลยครับ โอ้วันนี้อาจารย์ชูจัดเต็มครับ จัดหนักจัดเต็มครับ เกือบเต็มกล่องเลยอ่ะอีกตักเดียวนี่น่าจะเต็มกล่องเลยครับ ป้า รถมันดังอะไรเหมือนเหมือน กากบาท
รถมาไม่หาย
ฮะ ดังเกล้งเกล้งเลยอ่ะ ประจำเลยผมสังเกตฟังอ่ะ ดังเหมือนดอกจอกเลยดิ
พอดูแล้ว
ฮะ
พอดูหมดแล้ว
นี่
อ่าเฟืองท้ายนี่ถอดลงมาสองรอบแล้ว
บ่
ถอดมาเช็คดูแล้ว
อ่า
ไม่หาย ช่างก็บอกว่าเฟืองห่างตั้งเฟือง อ่าลูกปืนเปลี่ยนกากบาทเปลี่ยน
อ่า
อ่าตั้งหมดดอกจอกอะไรตั้งมาหมดแล้วสองรอบแล้ว
อ่า
ไม่หาย
ดังเหมือนเดิม
ตั้งเหมือนเดิม
เกล็กเนาะ
เมื่อก่อนมันเป็นซีลหัวหมูรั่วถอดออกตัวเดียว
ครับ
ที่ว่าแต่ก่อนไม่ดังว่ามันรั่วถอดเปลี่ยนซีลเฉยๆนี่แหละมันดัง
อ๋อ
แต่ตั้งว่ามันไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าทำไม พอประกอบเข้าไปคืนมันดัง
อ่า
จนงงอ่ะหมดปัญญาทำแล้ว
อ๋อ
ถามช่างช่างว่าตัวตัวไหนดีเออใส่อ่าช่างว่าตัวไหนอ่ะใส่ทำไม่หาย
อืม
โอ้
อ๋อ
ก็เลยว่าต้องปล่อยเลย
มาแล้ว นนไฟเตอร์
เวลามันดังไปว่างั้น
โอ้กลับไปล้างรถมาตัวนี้ กลับไปปล่อยน้ำใส่นาครับ
ใส่หน้านอกแน่
ปล่อยน้ำใส่นาเนาะ <laughs> สองดูดิพี่สองดูสิไหวไหม เฮ้ย โอ้จานโอขึ้นมาแบบเนิบเนิบเนิบครับ โอ้กลัวดินหล่นด้วยนี่ ดินก้อนไหม ไม่ผมก็ ผมก็เกี่ยวอยู่นะ มาดูเองเลยครับ
เกียร์ว่างหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องหรอกครับ โอ้มาก็มาติดติดกันเลยไหม แบตเสื่อมแล้วลูกพี่ เดี๋ยวบอยบอกแบตเสื่อมแล้ว ลูกพี่บอกใช้ไปก่อน
มอไซค์มาครับ บังกับรถ
โอ้หมอตาลไหม สายจวดครับคันนี้ จวดอย่างเดียว เพราะว่าเจ้าของเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าของมีปั๊มเป็นของตัวเองครับ จวดอย่างเดียวเลย อากาศแบบนี้เหมือนเหมือนฝนจะมานะ เนาะ ครึมๆมาแล้วเนี่ย
มามาไม่แรงไม่เท่าไหร่เนาะจะวิ่งได้
โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วครับ โน่นทางโน้นขึ้นมาแล้วนั่นเห็นไหมนะ หายตายสิ กระเทินจริงๆเลย อันนี้จานชูจัดหนักจัดเต็มครับ อีกตักเดียวนี่เต็มรถเลยครับเต็มกระบะเลย เออวันนี้รถทอทงไม่มีควันเท่าไหร่ดิ แฮะ เนี่ย โอ้
ตั้งเลย
ท่อท่อ
อ๋อมันสั้นเหรอ
อ่า โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ